มาครับ วันนี้คือผมจะมาแชร์เรื่องหนึ่งเว้ย คือคุณเคยได้ยินใช่ป่ะว่าแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กใส่ชุดเดิมทุกๆวัน อ่า สตีฟ จ็อบส์ใส่ชุดเหมือนเหมือนเดิมทุกๆวัน พวกคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขารวยๆนะธุรกิจนั่นนี่นู่นเนี่ย เขาใส่ชุดคล้ายๆเดิม เหมือนเหมือนเดิม ทุกๆวันเลย ทำไมกันเขาคุณคุณก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าผมลองเว้ย ผมลองทำเองบ้าง คือ อย่างงี้ผมเกริ่นก่อนว่า เกริ่นก่อนว่าเมื่อก่อนอะ คือผมไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใช่เปล่า คือผมก็ไม่ได้รวย ผมไม่ได้แบบซื้อแม่งทุกตลอด แล้วทีนี้กางเกงอะ ส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงแบบ กางเกงเจเจอะ กางเกงโบ๊เบ๊อะ กางเกงแบบ ลายแบบตุ๊กตุ่นแบบอะไรก็ไม่รู้อะ แบบขาสั้นอะไรก็ไม่รู้อะ เก็ตเปล่า แล้วมันแบบ คือผม ผม ผมก็โตขึ้นแล้วอะ ผมตอนนี้ สิบแปด จะ สิบเก้า แล้วอะ ให้คุณใส่กางเกงตุ๊กตุ่นมันก็แบบดูโง่ๆอะ คือ คือ คือมันแบบ บางทีกางเกง กางเกงเหมือนเด็กกางเกงเด็กแว้นอะ เคยเห็นเปล่า ที่แบบลาย คือ คือไม่อยากเหยียด ไม่อยากอะไร แต่ว่านะ นึกภาพออกใช่ไหม นั่นแหละ ซึ่งผมก็ไม่ชอบใช่เปล่า หนึ่งคือผมไม่ชอบว่า ผมไม่ชอบเวลาตัวเองใส่กางเกงนั้น ผมแบบ ไอ้เหี้ยแม่งดูโง่ หรือบางทีแบบ สอง ยางแม่งยืดแล้วแบบกางเกงแม่งหลวมสัสเลย แม่งแบบอย่างเหี้ยเลย ทีนี้ผมก็เลยแบบ โอเค มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะ อ่า สตีฟ จ็อบส์นะ เจฟ เบโซนะ คนนู้นคนนี้คนนั้นนะ เขาทำอย่างงี้นะ ผมเลยแบบ โอเค มันใส่เสื้อเดียวกันใช่ไหม มันใส่ชุดเหมือนกันใช่ไหม โอเค กูลองเปลี่ยนเป็นกางเกง เพราะว่าผมชอบกางเกงที่ผมมีอยู่ ผมเลยซื้อกางเกงเว้ยชุดหนึ่งมันเป็นแบบ มันไม่ได้แพงด้วยนะ ตัวละ หกสิบ หกสิบห้า บาท ค่าส่งฟรี เพราะว่าผมใช้โค้ด Shopee คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Shopee ครับ ล้อเล่น ล้อเล่น ไม่มี นะฮะ ก็ผมใส่กางเกงตัวคล้ายๆกัน ซึ่งมี มันเป็น มันเป็น เป็นกางเกงขาสั้น ตัวละ หกสิบ บาท ผมมีสี มีสีเทาสี่ตัว แล้วก็สีกรมหนึ่งตัว สีดำหนึ่งตัว ซึ่งแบบทีเนี้ย แม่งดียังไง แม่งดียังไงรู้ป่ะ หนึ่ง คือผมชอบ แม่ง แม่ง ผมลุคดีมาก ผมสามารถใส่กางเกงนั้นอะไปเที่ยวได้ แบบให้เป็นกางเกงขาสั้นแล้วแบบแต่งตัวใส่เครื่องประดับนิดหน่อย แม่งสามารถไปเที่ยวได้เลย โคตรหล่อ แล้วก็ สอง คือผมไม่ต้องคิดมาก แบบผมอ่านมาเสร็จใช่ปะ ผมหยิบเลย กางเกงตัวไหนก็ได้ สีเทาก็ได้ สีกรม สีดำ สีห่าก็ได้ ผมไม่ต้องคิดมาก คือผมไม่ต้องคิดมากเรื่องสี แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะใส่กางเกงตัวไหนดี ผมตัดสิน เขาเรียกว่าอะไรวะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า will power อะ คือผมไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบจะใส่ตัวนี้เลย จะใส่ตัวนี้ดี ให้มันเหมาะกับอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น คือผมให้หยิบไปเลยแบบ โอเค ตอนนี้มีสีดำอยู่นี้ เออ หยิบ หยิบสีดำใส่ใส่แม่งไปเลย หรือบางทีอาจ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแบบว่าสีดำดีไหมวะ หรือว่าจะใส่สีเทาดี โอเค สีเทาดีกว่า เพราะสีเทาแม่งเยอะ ใส่สีเทาไปเลย อะไรประมาณเนี้ย แล้วทำให้แบบ เนี่ยผมทำ อย่างผมอัดคลิปนี้ใช่ป่ะ ถ้าผมใส่กางเกงสีเทาทุกวันอ่ะ คุณก็ไม่รู้ว่าผม อ่า อัดคลิปทีเดียว หรือว่าอัดคลิป หลายๆวันหรือว่าอะคลิปคลิปนี้มาจากวันไหนวันไหนวันไหนอ่างงใช่ปะแต่วันนี้ผมใส่สีชมพูเท่ๆเลยมันเป็นกางเกงขายาว เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่ากางเกงหมดยังไม่ได้ซักซักแล้วแหละแต่อยู่อีกห้องหนึ่งผมขี้เกียจไปหยิบผมก็เลยใส่ตัวนี้มาก่อนนะครับ นี่ฮะอันนี้คือที่ผมก๊อปก๊อปเขามาจริงๆคือผมอยากจะใส่เสื้อ สีดำทุกวันเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีตังค์นี่นี่คือประเด็นเลยประเด็นใหญ่เลยคือยังไม่มีตังค์คือมันตัวละสองร้อยนะของแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบอยู่เพราะมันเป็นเสื้อ oversize ที่ค่อนข้างดูดี ไม่ไม่มีตังค์นะฮะมันมีตัวเดียวก็เออไม่เป็นไรอย่างน้อยยังมีเสื้อที่มันดูดีเยอะได้อยู่ อย่างน้อยแค่แบบเปลี่ยนจากกางเกงเนี่ยก็รู้สึกดีมากแล้วฮะก็ นี่แหละที่ผมขโมย ขโมยวิธีเขามาแล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ แต่ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ละกันถ้าคุณมี ความคิดที่แบบอยากจะลองนะเว้ยว่าจะใส่เสื้อเหมือนกันทุกวันหรือว่าจะใส่กางเกงเหมือนกันทุกวันอะลองดูถ้าคุณมีตังค์นะคุณซื้อมาอย่างเกงผมเนี่ยหกสิบ หกสิบห้าตัวเท่าไหร่สามร้อย ผมมีหกผมมีหกตัวก็สามร้อยหกสิบ สี่ร้อยบาทเอง และแลกกับการที่แบบคุณดูดีขึ้นคุณไม่ต้องมาแบบเสียเวลาในแต่ละวันว่าจะใส่กางเกงตัวไหนแล้วแบบ ไม่ต้องเปลืองพลังสมองเกี่ยวกับการเลือกเสื้อผ้าโง่ๆมันดีมากจริงเว้ย หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยแคร์แต่ ดีมากจริงสำหรับผมก็นี่แหละฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะฮะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันอืม ก็โชคดีแล้วกันครับผมบ๊ายบาย